คำเปรียบเปยเขา
ไม่ใช่อย่างนั้น
แต่ถ้าเกิดมึงจะไปอ่ะก็ไปนะกูจะไปหาอีขี้เปียกน้ำกูด้วย
ใครจะไปก็ไปอ่ะกูไม่อยู่ด้วยคน นอนละ
นอนนะนอนนะจะเริ่มปลุกนะไปอ่ะ
จะต้องมาพึ่งพากูตลอด
เดี๋ยวจะไปขึ้นหาองค์หญิงจันแก้วซะหน่อย ไอ้สองคนนี้ไป งานต้องแตกแน่ๆเลย ให้นอนอยู่อย่างนี้แหละ
งานไปแล้ว ชวนนี่ไป เฮ้ย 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 อะไรมึงกลัว ไปแล้ว
มาไปแล้ว
ไปแล้ว
มาไม่เจอเราด้วย
เออไม่ชวนเรา มันไม่ชวนเรา
ไม่เจอเรา
เราก็ไม่ไป
ไปดิ
เออไปเหรอ
เออไอ้ลูก ลืมน้อง
ลำด้วยดิ
เราเป็นเวรแรกเราต้องคอยดูว่ามีใครขึ้นหาองค์หญิงมั่ง แต่เรานะไปเจอผู้ชายทำไมหนีเราหรือว่าเราแอบแบลไม่พอ อุ้ยไม่ได้ละเดี๋ยวเราต้องดูมีใครขึ้นหามั่ง อืม นี่ก็ดึกแล้วนะ ง่วงนอนจังเลย อืม
อีขี้เปียกน้ำเป็นเวรยาม
ง่วงจังเลยเนี่ยอยากจะนอนก็ไม่ได้ เอ้า มายังไงเนี่ย
มีดไปวางก่อน ใครได้ยินเข้า โอ้พี่ดีใจมากเลยนะ
จริงว่า
ที่พี่เนี่ยขึ้นหาน้องขี้เปียกน้ำเนี่ยจ้า
อุ้ยพ่ออย่าพูดอย่างนี้สิเขาเขิน
น่ารักอย่างนี้พี่ถึงได้ชอบ
อย่าบ้าอะไรหนู
พี่ชอบการแต่งตัวของน้องมาก
ทำไมอ๋อ
แต่งตัวเหมือนลิงหกล้มเลย
โถหนูออกแต่แอปเบล
ไหนแอบแบลแอบแบลไง
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิเขาเขิน
อะไร นะ
อย่า
อะไรเลย
บ้า เขาเจ็บนะ
อะไรเลย
เล่นแรงๆอย่างนี้อะไรบ้า
อะไรเลย
อะไรเล่า
อะไรเลย
นี่อะไรเล่าเอ้ย อะไรล่ะโอ๊ย
อะไรเลย
โอ๊ยปากหนูทำไมอ่ะ
มึงทำอะไรต่ำๆจังเลยเหรอ
ก็หนูเห็นขนหน้าแข้งมันสวยจะกระอก
อ้าว มึงเห็นได้ไงนะมืดๆพ่อ
จ้ะ
น้องขี้เปียกน้ำจ้ะ
จ๋า
ชื่อจริงๆน้องมีไหม
ถามหนูเหรอ
จ้ะ
หนูชื่อทัดดาว
ชื่อทัดดาว
ใช่หนูเป็นลูกครึ่งด้วยแหละ
อ๋อเป็นลูกครึ่งด้วยมีชื่อไทยกับชื่อฝรั่ง
ใช่ ใช่หนูชื่อ มาเรียลอเย่ค่ะ เพราะหรือเปล่า
มาเรียรอเยศ
ใช่
โอ้เหมือนพี่เลย
ชื่ออะไร
พี่ชื่อไทยพี่ชื่อยืด
ชื่อยืด
ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าพี่เป็นชื่อฝรั่งพี่มีลูกครึ่งเหมือนกัน
ชื่ออะไรหรอ
มาเรียรอเยศใช่ไหม
ใช่
พี่ชื่ออาริยองจ้องจะเยศ
เอ้ยของจังเลยอ่ะ
ของกันเลยอะไรนะ
บ้า อะไรเรา
เอันนี้ไม่ต้องเฝ้าเวรยามเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าว
ข้าวกับอะไรพี่
กินข้าวกับตับ
ฮะ
ตับ
อุ้ยไม่ได้หรอกหนูเนี่ยนะต้องไปขายอ้อย
ขายอ้อย
ใช่
ขายยังไง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตับ
โอ้ย
ตับ
โอ้ย
ตับตับ
โอ้ย
ตับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตับ ตับตับไปอีบาย ไปเลย
โอ้ยเถียงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพาไปกินตับ
โอ้ยจริงเปล่า
ตับ
หนูอยากพูดตักสิเขาเขิน ไปเร็วเร็ว ไปไปไป
อ้าว อียามหนึ่งมันไปไหนเนี่ยเอออีนี่นี่ไม่รู้จักรับผิดชอบหน้าที่เลยหูแล้วนั่งคอยนี่ก็ง่วงเลยนั่งคอยได้ไหม แล้วเฝ้าเนี่ย เมื่อยมากเลยและยามหนึ่งก็ไม่รู้ไปไหนไม่มีความรับผิดชอบในตัวเองเลยโอ้ อีนี่นี่แม่งเอ้ย เมื่อยนะเนี่ย จะมีผู้ชายเดินมาแถวนี้ไหมเนี่ย
เนี่ย
เอ้ย มาได้ไงอะ
อ้าว ไฟดับ
แล้วจุดไฟมาทำไมเนี่ย
ฮะ
จุดไฟมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่สว่าง ชอบ
บ้าพูดอย่างนี้นี่เขินหมด
ไอ้แกเขินกูอีกแกไม่ต้องเขินกู
ทำไมอะ
ถามจริงนะ อย่าเคืองกู
จะ
พ่อมึงได้นกกระยางไง ฮะ
มาแล้วพ่อที่ไหนเขาจะไม่ได้กับสัตว์ละพี่
<laughs> มึงแขนพอๆกับขานกกระยางเลย ชื่อ
บ้าจะถามชื่อเขาจริงเหรอ เขาไม่อยากบอกหรอก ไม่ถามพ่อพี่ล่ะ ถามแม่พี่ก็ได้ บ้าอยากรู้จริงเหรอ
อยากรู้
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกกู
เอ้ยไม่บอกเออเอ้ยไม่บอกอยากรู้ว่าล่ะ
ไม่บอก ไม่อยากรู้แล้ว
อ้าว
เล่นตัวจังอย่าเล่นตัว
โอ้หนูบอกก็ได้มันนี่เลย
อย่าเล่นตัวมากนักหนา
หนูอ่ะเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งลูกครึ่งอะไร
ไทยญี่ปุ่น
แต่ญี่ปุ่น
หนูอ่ะชื่อโมโตะจัง
โมโตะจังอุ้ย พี่นี่ ก็มีเชื้อสายทางแบบเกาหลีเหมือนกัน
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อ จองดูโม
อุ้ย มันก็คล้องดีนะพี่
อยากจะเกี้ยวจังเลย ฉันจะเกี้ยวด้วยคนได้มั้ย
ได้
นะ
ได้
พี่อยากเกี้ยวด้วยคนเนี่ย
ได้
เป็นจังหวะให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้จ้ะแล้ว
จังหวะได้เหรอ
ได้หนูอ่ะแม่นจังหวะเป๊ะ
เป๊ะเลย
ใช่
เดี๋ยวพี่ทำให้ดูก่อน
อืมทำให้ดู
เธอมีของดีโป๊ะ
แค่นี้เหรอพี่
ได้ไหมล่ะ
ได้
คอยโป๊ะให้พี่นะ
ได้
เธอมีของดี
ปะ
ที่ฉันลืมไม่ลง
ปะ
ฉันรักฉันหลง
ปิ
เอา
อะไรล่ะ
ยังไม่ทันไรเลยชิบหายปีอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ปีอะไรเนี่ยหมายเอาดีๆเนี่ย
อ่ะแล้วพี่ทำได้ปะล่ะ
กูทำได้จะลองภูมิกู
ใช่หนูจะลองภูมิพี่ทำได้ปะล่ะ
จะลองภูมิกูกูเล่นลิเกไม่เรื่องงาม
ทำไม
สามสิบกว่าเรื่อง
ทำไมได้ใช่ไหมล่ะงั้นเดี๋ยวหนูเป็นคนร้องพี่เป็นจังหวะ
โอ้โห เอาดิเอา
เธอมีของดี
ปี
แล้วบอกร้องได้ไง
มึงเจาะ
เอาเป็นอะไร
มึงเจาะยางกูเหรอ
หนูก็แค่ดีฉันก็พี่บอกพี่ร้องได้อ่ะ
พูดเล่น ไอ้เรื่องนี้พักไว้ก่อน
พี่เป็นอะไรอ่ะ
มึงเจาะยางกู
อ่ะเถอะเดี๋ยวลูกพาไป
เดี๋ยวพี่พาไป
โอ้กว่าจะถึง
พาไปจองดูโมะ
ไปเร็ว
สายลม พัดผ่าน หนาว สถานสวงเย็น จะมีใคร ไหนเป็น เช่น อก เรา หนาว ลม ห่มผ้า หนาว ฟ้า พิงไฟ ถ้าหนาวรัก ต้องจากไกล ใจ อาวรณ์ ย่องค่อยย่องเข้ามา มาด้วยทันใด ย่องค่อยย่องเข้ามา มาด้วยทันใด อยากจะพบยอดดวงใจ เอ่ยไม่ยอดชู ค่อยค่อยเปิดประตู ดูข้างใน ค่อยค่อยเปิดประตู ดูข้างใน จะกอดจูบให้ชื่นใจ เอ่ยหายคิดถึง มาไม่เสียเที่ยวขอหอมสักปืดเถอะ
ตายแล้ว ช่วยด้วยขโมยขโมยข
องค์หญิง เฮ้ยองค์หญิง กระหม่อมฉันวายุเองพี่ยะค่ะ
ขโมย
กระหม่อมฉันเองพี่ยะค่ะองค์หญิง
ตายแล้ว วายุ เข้ามาได้ยังไงเนี่ยมีคนเห็นหรือเปล่า
แหมองค์หญิง ระดับนี้แล้วไม่มีใครเห็นหรอกพี่ยะค่ะ
แน่นะ เดินเข้ามาในตำหนักหญิงเนี่ยไม่มีใครเห็นแน่นะ
ไม่มีจริงๆพี่ยะค่ะ
งั้นก็แล้วไป
องค์หญิงพี่ยะค่ะ ไม่ใช่ว่ากระหม่อมเช่นวายุ จะเป็นผู้ชาย ที่เห็นแก่ได้ แต่ด้วยความงามขององค์หญิงจันแก้ว ทำให้กระหม่อมฉัน ห้ามใจของกระหม่อมฉันเองไม่ได้จริงๆองค์หญิงน่ะ ยกโทษให้กับเกล้ากระหม่อมฉันวายุด้วยนะพี่ยะค่ะองค์หญิง
ปากหวานซะด้วย ปากหวานนักนะวายุ หญิงกลัวว่าเวลาที่วายุอยู่ต่อหน้าหญิง ก็บอกว่าหญิงดีอย่างนู้น ดีอย่างนี้ พอรับตาหญิงไปแล้ว วายุน่ะ ก็คงจะไปปากหวานแบบนี้คนอื่นสินะ แหม มันน่าตัดลิ้นเจ้าทิ้งนัก
วิองหญิง คนไม่มีลิ้นน่ะมีเมียถึงสามคนเชียวนะพี่ค่ะ
ใครกันล่ะ
ก็ชาละวันไง
แหม ต้องมาเจ้าเล่ห์เลยนะ มีใจอ่อนอยู่เรื่อยเลย
ยกโทษให้หรือยัง ไม่โกรธนะพี่ค่ะ
โกรธแล้ว มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉลอมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาท
จริงหรือเปล่า มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิ
ี เชื่อใจได้หรือเปล่าไม่รู้
ต ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
นะ
ฮ่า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  มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ถิ่นที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่โปรดเถิดคนดีฉันมีรักมันอย่าลืมวันสวรรค์สวั
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ถิ่นที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่โปรดเถิดคนนี้ฉันมีรักมันอย่าลืมวันสวรรค์สวัสดิ์มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อม
สดิ์ นะ มนต์เสียงเพลงช่วย ชีวิต
ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต รักรอล้อมใจเป็นท่าที่พักดีเธอไม่รู้รักทุ่มใจล้นปี
ปานวิมานชิมพลีถ้าได้มีเธอ
ปานวิมานชิม ถ้าได้มีเธอ
อย่าลืมวันอย่า
อย่าทำให้ฉันเกิดรักเราล้อมใจให้เป็นทาสที่พักดีเธอไม่รู้รักทุ่มใจล้นปี
ปานวิมานชิมพลีถ้าได้มีเธอ อย่าทำใจดำอย่าทำให้ฉันเกิ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมียาน้ำทิพย์ฉลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่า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  มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
โดนมนต์แล้วสิ
เริ่มหลงแล้ว
รักเกิดจากใจใจเกิดสายใยสายโซ่ ต่อให้แรงอะโคก็ชุดไม่ได้
อย่าให้ฉันคอยต้องเหงาหงอยจิตรักเท่าชีวิตวางคิดสงสารใจ
รักเกิดจากใจใจเกินสายใยสายโซ่ ต่อให้แรงอะโคก็ชุดไม่ได้
อย่าให้ฉันคอยต้องเหงาหงอยจิต รักเท่าชีวิตวานคิดสงสารใจ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต แม่จันแก้วคนดี พี่อยู่ที่นี่ นานเนิ่น เพราะหลงเมียสาวเจ้าเหลือเกิน พี่ไม่อาจเดิน คล้อยเคลื่อน มาอยู่ที่นี่ กับนวลน้อง จนเมียนั้นท้อง สามเดือน
ค่ะเจ้าพี่วายุ เป็นไงบ้าง พักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะ
เพคะเจ้าพี่
โอ๊ย
ร้ายมากนะ
มา น้อง เร็วๆสิจ๊ะ
โอ๊ยเดินเบาๆสิพี่
เออหนังมันก็หรอกของพี่มันดีจริง
โอ้โห
ไอ้ปอบอีปอบไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ยเดี๋ยว
พี่แต่หนูทำไมอ่ะ
ไอ้ยายสายยายสายมา
อะไรอ่ะ
สายไหนอ่ะ
อืมเป็นปอบ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยนี่ใครเนี่ย
หนูไง
เออใครอ่ะ
เฮ้ยนี่เขากินควาย
อะไรอ่ะ
ใครเนี่ยใครอ่ะ
ทัดดาว
ไอ้นะ
ทัดดาว
ทัดดาว
เอาแล้วเมื่อกี้มึงแต่งตัวอย่างตุ๊กตาบายแล้วมึงเป็นอะไรมึงเนี่ย
ก็พี่อ่ะวางไม่รู้จะหยุดเลยอ่ะ
อะไรนะ
อะไรบ้างวะ
พี่วางระเบิดอ่ะไม่หยุดเลยอ่ะ
ใครวางระเบิด
พี่แหละ
วางระเบิดเมื่อไหร่
เข้าไปเมื่อกี้เนี่ย
เข้าไปเมื่อกี้เนี่ย
บ้าเขาสามเดือนแล้วน่ะมึงกี่เดือนแล้วน่ะ
ไม่รู้นับไม่ทันว่ะ
อืม กูถามเรื่องเดือนไม่ได้ถามว่ากี่ทีเออ
เขาท้องเขาท้องกันแล้ว
อ๋อ เขาท้องเป็นลูกบอก
เขาท้องกัน
แต่ทำไมอ่ะ อย่าเล่นเดี๋ยว
ลูกเราเกิดมาจะต้องแข็งแรง
ทำอะไรเนี่ย
แอะ
อะไรของมึงไม่ท้องมั้งไง
โด มึงไม่ท้องกับเขามั่งเหรอเนี่ยเขาท้องกันเนี่ย
ไม่ท้องอ่ะพี่
อะไรนะ ฮะ
ทำไมพี่ต้องหอมด้วยอ่ะ
นี่มึงไม่ท้องอีกแล้วเหรอ ฮะ
ทำไมอ่ะ
กูสาลงแรงเนี่ย
โอ้ก็ดูจะท้องได้ไงอ่ะก็ดูไม่มีมดลูกอ่ะพี่
ดีแล้ว หายกูจะได้ไม่มีพันธะ
เจ้าพี่วายุ
อะไรจ้าจันแก้ว
นี่ก็คงจะใกล้ที่จะถึงเวลา ที่น้องจันแก้วจะสถาวสถาปนา
โอ้ย เดี๋ยว
ให้เจ้าพี่
เมียกูดีไหมล่ะเนี่ย
ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของแผ่นดินม่อนผาหลวงแล้วนะเพคะ
กระเป๋าจิงโจ้
เป็นบุญของพี่และล่ะจันแก้ว
อะไร
ที่จะได้สถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ แห่งแผ่นดินม่อนผาหลวง
นอนนอนนอน
อะละจันแก้ว
เพคะ
พี่ก็อยากจะรู้ว่าในแผ่นดินม่อนผาหลวงน่ะสิ่งใด ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวม่อนผาหลวงเคารพกราบไหว้กันละจ้าจันแก้ว
เจ้าพี่วายุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของเราชาวแผ่นดินม่อนผาหลวง นั่นอยู่ที่ถ้ำทอง สิ่งสิ่งนั้น ก็คือว่านพญานาคราชเพคะ เป็นอะไรไปเพคะ ดูสีหน้าเจ้าพี่เป็นกังวล เจ้าพี่วายุ เจ้าพี่อย่ากังวลไปเลยนะเพคะ เจ้าพี่น่ะ เป็นถึงกษัตริย์ของแผ่นดินม่อนผาหลวง เมื่อถึงเวลาน้องจันแก้วจะพาเจ้าพี่ไปที่ถ้ำทองด้วยตัวหม่อมฉันเองนะเพคะ เจ้าพี่วายุ สิ่งที่สำคัญที่น้องอยากจะบอกกับเจ้าพี่ นั่นก็คือว่านพญานาคราช เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นของวิเศษคู่บ้านคู่เมืองของเรา ห้ามบุคคลใดแตะต้อง หรือว่าเคลื่อนย้ายที่ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากน้องจันแก้ว ถ้าผู้ใดแตะต้องหรือว่าเคลื่อนย้ายที่ คนคนนั้นจะต้องมีอันตรายถึงกับชีวิตเลยนะเพคะ
เอาล่ะจันแก้วพี่ขอบใจเจ้ามากนะ เอาล่ะ ตอนนี้เจ้าน่ะก็ท้องอยู่พักผ่อนให้เยอะๆนะจ๊ะ
เพคะ
เอาเถอะจ้ะ
นอนแถวนี้ทีไรปวดคอทุกที
นอนหลับให้สบายนะจ๊ะจันแก้ว
เพคะเจ้าพี่
จันแก้ว ไอ้ยืดยาว ไอ้ยาว ไอ้ยืดเร็ว ไอ้ยาว ไอ้ยาว
ยาว ยาว เฮ้ย ยาว
อะไรอ่ะโอ
ตื่นสัก้ที
ไปไหน
ยืดยาว
หลับเลย
ตอนนี้น่ะ เป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดแล้ว
เอาไว้
ตอนนี้จันแก้วได้หลับอยู่ ที่งั้นแกทั้งสองคน ไปรอฉัน ที่หน้ากำแพงเมืองม่อนผาหลวงส่วนตัวฉัน จะไปนำว่านพญานาคราชไปรักษาตาของพระองค์ท่านอดิศรได้ได้
มึงก็ระวังตัวหน่อยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวกูจะไปรอ
เฮ้ย แล้วลูกกูอะ
เอาไว้นะ งานสำคัญกว่าฉันไปก่อนนะเพื่อน
จะต้องไปแล้วเหรอเนี่ย ดีใจจังเลย
ไปไหนอะ
ไปจากเมืองนี้
ไปไหน กูลูกกูอะ
เรามาทำงาน
ลูกกู
ลูก
เจ้าพี่วายุ ท่านเจ้าพี่กำลังจะไปไหน?